โอ้มาแห้งจริงๆเลย ขาดงานโซะไปโซะไปไปโซะไป ตายอ่ะ โอ้ลอยไปว่า
ว้าว โย่ เลิศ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  ฟังเสียง
เบิ่งเอาขนาดรถสูงยังฮอดป้ายรถพุ่น โอ้คันทางล่าง
ระวังตกขุม
ตายแล้วตายอันนี้ตายแล้ว
หนักแล้วหนักแล้วบ่เต็นเฮ็ดแล้ว ท่วมแล้วท่วมแล้ว รถเก๋งหลีกเว้นเด้อรถเก๋งเด้อ ห่านเฟ้อห่านข้าวซอยไปหมดละ ไวบ่ไวบ่ฟอร์ดเล็กเตอร์ เฮ็ด
ได้ก็กะกินกะเกียงข้าวแห้งเด้อเบิ่งเด้อ ด้านตอมอนี่ก็ท่วมแล้วล่ะ เด้อนี่น่ะ ท่วมหมดแล้วแท่นี้น่ะ ที่นี่ละเขียวหนี บอกไทยบอกอยู่เฮือนผู้ที่อยู่เฮือนลูกเมียเด้ ที่นี่ละเขียวหนีไปเด้อ